ผมจะเริ่มจากอาจารย์วันชัยสอนศิริก่อน
ค่ะ อืม
สววันชัยเนี่ยนะฮะออกมาโพสต์สองวันที่แล้วเอามาเล่าให้ฟังแกโพสต์เมื่อสองวันที่แล้วว่ารู้แล้วจะหนาวเกมนี้มันหลายชั้นจริงๆพลิกไปพลิกมาล็อกถล่มแผ่นดินทลายคอยดูเถอะเราพยายามจะคุยกับคุณวันชัย
ค่ะ อา
คุณวันชัยผมไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะเอาตามนี้ไปก่อน
โพสต์ให้
แต่วันนี้โพสต์อีกแล้ว
ว่าไงคะ?
สามร้อยสิบสองชนะเลือกตั้งขาดลอยแต่แพ้คะแนนโหวตอีกฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแพ้เลือกตั้งราบคาบแต่ชนะคะแนนโหวตต่างฝ่ายต่างแพ้ต่างฝ่ายต่างชนะจะมีใครยอมใครไหมเนี่ย
เหมือนจะไม่มีใครยอม
หมายความว่ายังไงฮะ
เออ
สามร้อยสิบสองคือแปดพรรคที่จับมือกัน
แปดพรรค ใช่
นะฮะแต่แพ้คะแนนโหวตในสภาเขาไม่เอาใช่นี่อาจารย์วันชัยก็เนี่ยอธิบายแบบนี้แล้วเขียนว่าตอนนี้มีคนกำลังจะทำให้ฝ่ายที่ดูแพ้กลับมาชนะ
ค่ะสว อืม
แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ค่ะ
ทิ้งท้ายว่าผมรู้นะแต่อุบไว้ก่อนขอนั่งสมาธินิ่งๆอยู่วัดไก่เตี้ยแล้วกัน <laughs> นี่คืออาจารย์วันชัยนะครับไปสอดคล้องกับทางคุณเสรีสุวรรณภานนท์สวเช่นเดียวกัน
อืม
คุณเสรีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวช่องแปดทางโทรศัพท์เลยบอกจริงๆถ้าดูเอาชัดๆเลยนะคุณพิธาไม่น่าจะผ่าน
ค่ะ
ไม่น่าจะผ่านด่านสวสาเหตุอะไรครับหนึ่งนโยบายแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองปฏิรูปสถาบันปัญหาคุณสมบัติการถือหุ้น ไอ ที วี นะฮะส่วนที่พรรคก้าวไกลเจรจาขอเสียงสวเนี่ยคือตอนนี้นะฮะต้องได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงใช่ไหม
อืม
ยังขาดอยู่หกสิบเจ็ด
ค่ะ
คุณเสรีบอกห้าคนจะได้หรือเปล่าไม่รู้เลย
อ๋อ
นี่แกอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
จะได้เสียงสวห้าคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแล้วสวเนี่ยหลายคนที่เคยมาประกาศว่าจะโหวตให้นายกจากเสียงข้างมากเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เอ่ยชื่อคุณพิธานะอันนี้มีนัยยะนะฮะ
เออ
เพราะเสียงข้างมากเป็นคนอื่นได้ไหมก็ยังมีแคนดิเดตได้อยู่นะ
ๆ ใช่
อุ๊งอิ๊งก็เข้าข่าย
ค่ะ
ชื่อนะคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐา
ก็เข้าข่าย
เออ
สวไม่เคยเอ่ยชื่อคุณพิธาอ้อเราไปฟังเสียงคุณเสรีสุวรรณภานนท์ฮะ
ส่วนตัวเลขบอกสิบเจ็ดคน ผมว่าห้าคนถึงก็เปล่าอ่ะเดี๋ยวนี้ตอนแรกก็อาจจะเหมาเหมารวมคนนั้นทีคนนี้ทีเห็นออกมาปฏิเสธกันตั้งหลายคน
แสดงว่าพิธาไม่น่าผ่านในที่ประชุมโหวตเลือกนายกถูกไหมคะ
ไม่ได้พูดตรงๆก็ไม่ไม่ควรผ่านด้วย มีแนวคิดอะไรที่มันเสนอแนวทางอาจจะบางส่วนจะเป็นนโยบายบางส่วนอาจจะเป็นเรื่องสร้างปัญหาให้ประเทศมากกว่าไม่มีอ่ะไม่มีทิศทางอะไรที่มันดีสำหรับเขาเพราะว่าเพราะว่าตัวเขาเองก็ทำร้ายตัวเขาเองทั้งหมดนะไม่ใช่เรื่องว่าใครไม่ชอบเขานะมันเป็นเรื่องแนวคิดนโยบายการนำเสนอพฤติกรรมการแสดงออกเป็นเรื่องเขาทำร้ายตัวเขาเองตลอดอารมณ์ก็แปรปรวนนะเดี๋ยวพูดดีเดี๋ยวพูดร้ายเดี๋ยวพูดดูถูกดูหมิ่นสวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดดี <laughs> ช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้
นักข่าวเลยถามพี่เสรีที่ไม่กลัวทัวร์ลงเหรอเออออกมาอย่างนี้เพราะว่าเขาเลือกได้สิบสี่ล้านเนี่ยถูกไหมฮะคุณเสรีบอกอย่างนี้
อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ
บอกว่า จะไปกลัวอะไรเพราะว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วการเลือกตั้งเนี่ยที่ชนะเลือกตั้งมาไม่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศด้วยซ้ำไปที่คุณเสรีบอกแต่ทีนี้คุณผู้ชมที่มันมีประเด็นเพราะว่าไปสอดคล้องไปสอดรับกับสัญญาณที่คุณไพศาลพืชมงคลซึ่งก็เป็นนักกฎหมายคือคุณไพศาลเนี่ยจะโพสต์วิเคราะห์ตลอดแล้วหลังๆเนี่ยแกวิเคราะห์ว่าก้าวไกลแบเบอร์แล้วนะ แต่วันนี้มาแปลกคุณไพศาลใช้หัวข้อว่ากองบัญชาการรางน้ำกับชะตากรรมของประเทศไทย ผมจะไม่อ่านละเอียดนะครับเพราะว่าไปพาดพิงเยอะเหลือเกิน
ค่ะ เออ
แต่สาระสำคัญชี้อย่างนี้ว่าพลเอกประวิตรบินไปอังกฤษรอบนี้เนี่ยมีนัยยะนะครับเหมือนกับไปหารือกับอภิมหาอัครมหาทุน
โอ้โฮ
โอ้โหใช้คำนี้เลยนะ
เออ
อภิมหาอัครมหาทุนนะฮะ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีผลนะครับไม่ใช่นอมินีของคนแดนไกลแต่สัมพันธ์ลึกซึ้งกับกองบัญชาการรางน้ำ นะครับแล้วก็มีพรรคหนึ่งเนี่ยคอยดูแลเรื่องงบประมาณมาโดยตลอด
ค่ะ
แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะมีคะแนนมากที่สุดแต่พรรคก้าวไกลติดบนเงื่อนไขว่าเขาขาดเพื่อไทยไม่ได้อันนี้เราเคยวิเคราะห์ให้ฟัง
อืม
ถ้าก้าวไกลหลุดจากวงอำนาจนะฮะพรรคเพื่อไทยเขายังไปจับกับพรรคอื่นได้แต่ก้าวไกลเขาปฏิเสธหมดไง
อืม ค่ะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างภูมิใจไทยจะเป็นตัวแปรใช่ไหมฮะถ้ามีก้าวไกลต้องไม่มีภูมิใจไทยถ้ามีภูมิใจไทยต้องไม่มีก้าวไกลแต่ถามว่าเพื่อไทยสามารถจับได้ไหมเขาไม่ได้ปฏิเสธเต็มปากเต็มคำ
อืม
มาก่อนการเลือกตั้งด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสัญญานี้จากทั้งคุณวันชัยคุณเสรีคุณไพศาลน่าสนใจจริงๆคุณผู้ชมครับ แล้วถ้าไปผูกกับคนในเพื่อไทยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมพาย้อนกลับไปดูหน่อยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงดาวสภาได้กลับเข้าสู่สภาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เมื่อวานร้อยตำรวจเอกเฉลิมซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองฝีปากกล้าพูดอย่างไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะถึงพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ด้วยนะครับเกี่ยวกับทั้งตำแหน่งประธานสภานะฮะรวมถึงเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่เพื่อไทยก็ต้องเชียร์เพื่อไทย
ค่ะ
ไปฟังครับ
ต้องทำตัวเป็นกลาง ไม่ใช่มาจากพรรค กอไก่ แล้วก็ อะไรอะไรก็เอาแต่พรรคกอไก่ มันเป็นประธานสภา ก็ต้องเป็นประธานของสภา ประธานสภาไม่มีพรรษานี่ ถ้าเก่งก็เป็นได้ แต่อย่าไปใช้คำพูด ว่าประธานสภาพรรคของผม พรรคนั้นพรรคนี้ ไอ้คนพูดไม่รู้เรื่อง ไอ้ไม่รู้การเมือง เลอะเทอะ
นี่แหละฮะคุณร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงฮะนานๆแหมได้ออกมาทีซัดแหลกเลยเดี๋ยวมีอีกเสียงหนึ่งนะเดี๋ยวลองไปฟังดูครับ
อืม
ไม่ใช่พรรคเสนอมาแล้ว ลอยเป็นแม่บัวลอยไม่ใช่ ต้องมาแข่งกันในสภา ไอ้พวกไม่ค่อยรู้อ่ะ อวดดี ถือเด่น
อ่าครับพูดอย่างนี้มันจะมีปัญหาขัดแย้งกับทางพรรคก้าวไกลไหมครับเนี่ย
ใครขัดแย้ง
ตัวพรรคเพื่อไทยครับ
ไอ้พรรคขัดแย้งหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมไม่ขัดแย้งกับใคร ถ้าขัดแย้งผมก็ไม่ใส่ใจ ผมก็เป็นผู้แทนราษฎรกันนี่ อันนี้ผมพูดในหลักการ ผมจะพกความโง่มาให้สัมภาษณ์ได้ไง เสียชื่อสี่สิบสมัยหมด
เนี่ยแหละฮะคุณเฉลิมก็ชัดเจนนะเมื่อวานควงน้องกาโม่นะโอ่้ย
ใช สุดหล่อเห็นบอกว่า
สุดหล่อหลานชาย
เออติดแฮชแท็กอันดับต้นๆของ
อืม
TikTok เลยนะ
คือท่าทีคุณเฉลิมเนี่ยชัดเจนทั้งประธานสภาทั้งเรื่องของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวรอติดตามหลังจากนี้ที่มันร้อนๆตอนนี้จนทำให้คุณปุ่นสิทธาธิวารีเนี่ยนะฮะจากไทยสร้างไทยต้องโพสต์
อืม ค่ะ อืม ทำไมคะ
Facebook เหมือนกับจะดึงสติอ่ะทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยเลยบอกโจรสามัคคีกันตอนปล้นแต่ทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติ อย่าลืมว่านะฮะพวกเราหมายถึงแปดพรรคเนี่ยเคยพูดถึงพวกลุงด้วยคำคำนี้มาก่อนตอนนี้เนี่ยลุงก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ควรจะฉลองชัยชนะด้วยการสามัคคีกันเข้าไว้
อืม
นี่คือการดึงสติการเมืองในช่วงนี้จากทางสิทธาธิวารีครับ
ค่ะ